สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำผัดเผ็ดปลาหวานงานะคะ อันนี้ก่อนที่เราจะเอาไปผัดเผ็ดเราก็ต้องทอดให้กรอบก่อนนะคะ ไม่ต้องให้ไหม้นะคะ เพราะว่าปลาหวานนี่มันจะไหม้ง่ายค่ะ ต้องใช้ไฟอ่อนๆนะคะ เราก็ใส่เครื่องปรุงรสลงไปนะคะ ก็มีน้ำตาล มี ผงนัวนะคะ แล้วก็มีซอสซีอิ๊วขาว แล้วก็น้ำมันหอยค่ะ ค่ะ ผัดเผ็ดปลาหวานนะคะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ